น้ำหวานเธอทำงานของเธอเสร็จแล้วเหรอ
ก็แค่เล่นเกมคลายเครียดนิดหน่อยเองป่ะทำไมต้องบ่นอะไรเยอะแยะอะ บามคือฉันขอยืมเงินเธอหน่อยสิ
แล้วเธอเอาเงินจากไหนมาซื้ออ่ะอย่าบอกนะ ว่าไปยืมไอ้แบบมันมาอีกอ่ะ
แบมนี่แกเอาเรื่องของฉันเป็นนินทาให้พวกนี้ลับหลังฟังงั้นเหรอ
เรื่องแบบนี้ ไม่ต้องนินทาใครๆก็ดูออกปะ แบมจะเสร็จยัง
อืมทำงานเหรอ
อืมเดี๋ยวไม่ทันนะเนี่ยเราเร่งหน่อยแล้วกัน
โอเค น้ำหวานเธอทำงานของเธอเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ทำอ่ะ
แล้วทำไมแกยังไม่เริ่มทำล่ะ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเห็นเล่นแต่โทรศัพท์อยู่ได้
ก็แค่เล่นเกมคลายเครียดนิดหน่อยเองปะทำไมต้องบ่นอะไรเยอะแยะอะ เอาโน้ตบุ๊กมายืมหน่อยดิ
นี่น้ำหวาน ถ้าเธอเอาโน้ตบุ๊กแบมไปอ่ะแล้วแบมมันจะใช้อะไรทำงาน
แบมมันทำตั้งแต่เช้าแล้วมันคงใกล้เสร็จแล้วมั้ง แต่ฉันสิยังไม่ได้เริ่มทำเลย แบมฉันขอทำก่อนนะแล้วเธอค่อยทำต่อทีหลังละกัน
ได้สิฉันก็ทำใกล้เสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวฉันเขียนใส่หนังสือก่อนก็ได้แล้วค่อยไปพิมพ์ใส่โน้ตบุ๊กเอา
งั้นฉันขอสมุดกับปากกาด้วยพอดีฉันลืมเอามา
น้ำหวานเธอมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเนี่ยฮะ ฉันไม่เคยเห็นเธอเอาอะไรมาเลยนะ มาถึงที่ไรก็ยืมเขาตลอด หัดมีความรับผิดชอบบ้างสิ
ก็แล้วแต่ทำไมอ่ะเพื่อนกันขอยืมใช้กันแค่นี้ไม่ได้เหรอ และอีกอย่างนะเทียนมันไม่ใช่ของแกด้วยอย่ามายุ่งดีกว่า ดูเจ้าตัวสิไม่เห็นจะเดือดร้อนเลยเลย ใช่ไหมแบม
อืม ให้น้ำหวานยืมไปก่อนเถอะจะได้เสร็จไวๆ
งั้นก็แล้วแต่แกเถอะ
มีอะไรเหรอน้ำหวาน
แบมคือฉันขอยืมเงินเธอหน่อยสิ
เธอจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็เอาไปใช้จ่ายทั่วไปนั่นแหละเธอก็รู้นี่ว่าบ้านฉันไม่ได้มีอันจะกินเหมือนบ้านเธออ่ะเงินเดือนที่ได้แต่ละเดือนอ่ะจะไปพอใช้ที่ไหนอ่ะ
รอบนี้ฉันคงให้ยืมไม่ได้หรอกนะ
ทำไมล่ะเธอมีเงินตั้งเยอะตั้ แยะอะเอาไหมฉันยืมหน่อยจะเป็นไรไปอ่ะ
ไอ้ที่ให้ยืมอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาเลยหรอกนะ แต่เธออ่ะก็ต้องคืนงวดก่อนที่เธอยืมฉันไป ฉันถึงจะให้เธอยืมใหม่ได้อ่ะ
นี่แบม เธออะไรคิดเนี่ย ถ้าฉันมีเงินมากขนาดนั้นอ่ะ ฉันจะมายืมเงินเธออีกทำไม คิดบ้างสิ
ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้เธอยืมอีกอ่ะ ฉันเป็นแค่นักศึกษาเองนะ เงินเยอะแยะขนาดนั้นฉันไม่มีหรอก
ก็ขอจากพ่อแม่เธอไงอ่ะ เธอขออะไรเขาก็ให้หมดอ่ะ
แล้วเงินพ่อแม่ฉันมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฉันนะ
เธอพูดอย่างเงี้ย คือยังไงก็จะไม่ยืมใช่ไหม แบม ฉันจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้จริงๆนะ เธอช่วยฉันเถอะนะ ฉันขอร้องอ่ะนะ แบม
อ่ะ ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าครั้งนี้อ่ะให้ยืมครั้งสุดท้ายนะ
เอามานี่เดี๋ยวฉันโอนเอง อ่ะ ขอบคุณมากนะ
โอ้โห โน้ตบุ๊กใหม่ เฮ้ยหวาน เดี๋ยวนี้เธอมีปัญญาซื้อโน้ตบุ๊กแพงๆกับเขาด้วยเหรอ
แล้วจะทำไม คนอย่างฉันมันดูไม่มีปัญญาซื้อเลยเหรอ
เปล่านี่ ฉันไม่ได้ว่าอะไร
แล้วเธอเอาเงินจากไหนมาซื้ออ่ะ อย่าบอกนะ ว่าไปยืมไอ้แบบมันมาอีกอ่ะ ของเก่าที่ยืมไปอ่ะคืนมันบ้างยัง
แบม นี่แกเอาเรื่องของฉันเป็นนินทาให้พวกนี้ลับหลังฟังงั้นเหรอ นี่แกเคยเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่ปะ
เรื่องแบบนี้ ไม่ต้องนินทาใครๆก็ดูออกปะ แกเห็นไหม แบมมันก็ใช้ของธรรมดาทั้งนั้น รู้ไหมทำไม ก็เพราะมันเอาเงินไปให้เธอยืมไง แล้วเธอ <laughs> ยังมีหน้าเอาของมาอวดใครต่อใครอีกนะ เป็นฉันเนี่ยฉันอายนะ
ฉันคุยกับแบมอยู่ ไม่ได้คุยกับแกเทียนอย่ามายุ่งดีกว่า
เออ
แบม หรือเธอไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนเลยหรือไงฮะ ถึงได้แต่คิดเล็กคิดน้อยอยู่นั่นแหละ แล้วก็เรื่องของฉันไปบอกคนอื่นด้วยอ่ะ
ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะ
ไม่จริงอ่ะ ถ้าเธอไม่เคยคิดแล้วเธอจะมัวแต่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องตังค์ฉันทำไมอ่ะ
นี่ มีสติหน่อยสับสนอะไรมากปะ คนปกติเขายืมเงินกันน่ะมันก็ต้องคืนกันอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าเพื่อนอะไรเลย อย่าไปเอาคำว่าเพื่อนมาอ้างเพื่อจะไม่คืนเงินคนอื่นเลย
ถ้าเธออยากได้เงินคืนจากฉันอะก็ได้นะ ฉันจะคืนให้เธอทุกบาททุกสตางค์เลย แต่ว่าต่อไปเนี้ย เราก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีก ว่าไงล่ะ เธอจะเอาไง
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอน้ำหวานทำไมเธอต้องบังคับให้ฉันเลือกด้วยอะ
แบม เธอเลือกฉันใช่ไหมอะเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนี่ ฉันรู้ว่ายังไงอะเธอก็เลือกฉันอยู่ดีใช่ไหม เงินแค่เนี้ย มันมาตัดความสัมพันธ์ของเราไม่ได้หรอกจริงไหม
ที่เธอพูดอะมันก็จริงนะเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอะ ตลอดเวลาที่มีเธอเป็นเพื่อนอะมันก็ดีนะ แต่มันจะดีกว่าถ้าไม่มีอะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
เฮ้ย ก็หมายความว่า แบมมันไม่เลือกเธอเป็นเพื่อนยังไงล่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินว่า เธอจะคืนเงินมันทุกบาททุกสตางค์เลยใช่ไหม อย่าลืมล่ะ
อะไรอีกเนี่ย
เอกสารไง เงินที่เธอยืมฉันไปทุกบาททุกสตางค์อะฉันก็รวบรวมไว้หมดแล้วล่ะ ถ้ายังไม่มีอะค่อยๆทยอยคืนก็ได้ แต่ถ้ามีอะก็คืนเร็วหน่อยนะเพราะฉันไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเธอแล้วอะ
ไป
บาย
พวกแกจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ